สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทีค่อยบอกจะได้สิครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็มีการออกมาเล่นถึงเรื่องภาษงภาษีกันนะครับ เรื่องภาษีกัน ผมก็จะออกมาชี้แจงครับนะ ออกมาชี้แจงนะครับ เรื่องภาษี ให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจกัน เนื่องด้วยนะครับนะ ไอ้พวกนั้นปั่น ปั่น ปั่น ตอนนี้เราทันเกมครับ เราทันเกม แล้วก็ประกาศทุกๆช่องด้วยนะครับ เรื่องภาษี ประกาศให้ทุกช่องเข้าใจกันนะครับ นะไหนก็ไหน เรื่องภาษีนะครับ เอฟ ซี ครับ ผมบอกตรงๆว่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้การเงิน ผมไม่ได้เกี่ยวกับการเงิน ไม่ได้เกี่ยวกับบัญชี ส่วนบัญชีนั้นนะครับ มีทีมงานทำนะครับ เหมือนที่พอตอเขาประกาศไปว่าเขาเปลี่ยนทีมบัญชีทำใหม่ เป็นชุดอื่น แต่ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นบัญชีชุดของ อ่า ทาง ทาง ทางของภรรยาผมทำ เพราะฉะนั้นผมก็บอก เอฟ ซี เลยว่าเรื่องภาษีเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร ผมไม่รู้ ผมตอบไม่ได้ ก็ผมไม่เห็นตัวเลข ผมไม่เห็นตัวเงิน ถูกต้องไหม แล้วพวกมึงออกมาบังคับ ออกมาให้ ออกมาให้กูต่อคอนเทนต์เหรอ ผมไม่ต่อคอนเทนต์ให้นะครับ เพราะผมไม่รู้ ประกาศตรงนี้เลยว่าเรื่องภาษีไม่รู้ครับ ขาหมูไม่ทราบครับ นะ ขาหมูนะครับ ช่วงที่ยังอยู่ตรงนั้น มีหน้าที่ขายของ ช่วยเขาขายของ ส่วนเรื่องการเงิน นะครับ การเข้าการออก ไม่ทราบครับ แล้วปัจจุบันนี้บัญชีนะครับ ทางของ อดีต อ่า ทางของเนี่ย อ่า คุณยูเนี่ย ก็ไม่ได้ทำนะครับ อืม ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ผมไม่ทราบ เรื่องนี้ไม่ทราบ ต้องชี้แจงให้เข้าใจด้วย นะ ต้องชี้แจงให้เข้าใจด้วยนะครับ อันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ ไม่สามารถที่จะพูดได้ นะครับ เพราะว่าพูดไปเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เราพูดเนี่ย มันก็จะเป็นประเด็นอย่างอื่น เอฟ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงเข้าใจนะครับ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงเข้าใจนะครับ เข้าใจผมครับ เพราะว่าผมไม่เก่ง ผมไม่ได้เก่งเรื่องบัญชี ผมเก่งเรื่อง entertain เรื่องค้าขาย เรื่องการตลาด ผมเก่ง แต่เรื่องบัญชีผมไม่เก่ง เออ นะครับ ต้องชี้แจงให้เข้าใจด้วย อ่า พร้อมเพรียงกันตรงนี้ นะครับ แล้วบัญชีทุกวันนี้ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ทีมงานของ อ่า ภรรยาผมทำ นะครับ เข้าใจกันด้วย แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นเรื่องอะไรผมไม่ทราบ อืม ผมไม่ทราบ จริงไหมครับ แต่เมื่อเราไม่ทราบ ผมก็จะไม่พูด นะ แต่นี้ไอ้โลน พวกไอ้โลน พวกนี้ก็พยายามที่จะออกมาตอบออกคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นนะครับ ประกาศตรงนี้เรากูไม่รู้ เข้าใจปะ ผมไม่รู้ครับ อืม เรื่องสินคงเรื่องสินค้านะครับ เมื่อก่อนอาจจะอาจจะเห็นผมมีส่วนองค์ประกอบ นะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่รู้ ชัดเจนแล้วสิครับนะส่วนตอนนี้ใครจะเล่นประเด็นอะไรเรื่องมาส่งภาษีผมไม่ผมไม่สนใจครับผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้โฟกัส นะครับผมไม่สนใจผมไม่ได้โฟกัส อะไรตรงนั้นนะครับ หวังว่าคงคงคงเข้าใจกัน นะหวังว่าคงเข้าใจกัน แล้วก็หวังว่าคงจะ เอฟ ซี คงจะเข้าใจ นะครับภาษีภาษีไม่มีใครยัดทรงยัดไส้ตามที่ไอ้โล้นบอกหรอกครับทุกท่าน นะครับตอนนี้เป็นระบบกล่าวหา นะกล่าวหา พูดทำคอนเทนต์กัน นะเพราะเรื่องภาษีนี้ผมชี้แจงนะครับ นะครับเรื่องภาษีชี้แจงนะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ทีมภาษีไม่ได้ทีมงานทำบัญชีเนี่ย ไม่ได้เป็นทีมงานของของภรรยาผมแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะครับ อืม นะครับภรรยาผมดูแลเขาดูแลเรื่องฐานผลิตผมไม่เกี่ยวผมก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วย และผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่ง เข้าใจไหมครับ ชัดเจนไหมครับ อืม เพราะฉะนั้นอย่ามาปั่นอะไรกันเยอะแยะนะครับอืม ไม่อยากตอบนะ ตอนแรกก็จะไม่พูดหรอกโอ้โหทำคอนเทนต์กันใครดูนะไอ้ขาหมูมันไม่ออกมาพูดหรอกพูดแล้วไม่รู้ ชัดเจนพอไหมไอ้สัตว์ทั้งหลาย ทำมาเวทีทั้งหลาย <laughs> มึงกูไม่รู้มึงให้กูพูดเหรอกูพูดผิดเดี๋ยวกูโดนลนโดนเล่นอีก เดี๋ยวกูโดนพอตอเล่นอีก เนี่ยพวกมึงพยายามให้กูมาตอบโต้ใช่ไหม จะได้มีคอนเทนต์ต่อเรื่องภาษีใช่ไหม พยายามออกมาตอบโต้ให้กูเล่นเรื่องนี้ เหลือเถอะ เหลือเถอะนะครับ คนที่พูดเรื่องนี้ไม่ใช่ผม ถูกต้องไหมครับ ต้องเป็นพอตอเขาพูด จริงป่ะ ต้องเป็นพอตอเขาพูดไม่ใช่ผมมาพูดผมผมไม่รู้เรื่อง ผมเป็นแค่ยูทูบเบอร์ที่ช่วยเขาขายของในช่วงนั้นแล้วก็เป็นการตลาด ช่วย ผมมาเก่งเรื่อง entertain เรื่องการตลาดผมเก่ง เข้าใจไหมครับผมพอได้ไม่ถึงกับเก่งอะพอได้เรื่องการตลาดเรื่องทำโปรเรื่องทำกิจกรรมผมเก่งเรื่องกิจกรรมเรื่องโปรเงี้ยเก่ง เออแต่ไม่ได้เก่งเรื่องบัญชี เขาก็มีทีมงานบัญชีทำ ชัดเจนไหม เออ นะตอนนี้ก็มีใครครับมีไอโรสมีปรากฏออกมาเรื่องบัญชีเรื่องเรื่องสรรพากรเรื่องภาษี แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยสิครับ นะครับโคตรปัญญาอ่อนเลยใครใครเป็นคนจุดประเด็นเรื่องนี้เนี่ยผมผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนี้เนี่ย เรื่องภาษีเนี่ยใครเป็นคนพูดประเด็นเรื่องแรกผมไม่ได้สนใจนะ ใครเป็นคนพูดเรื่องแรกก็ไปถามคนนั้นสิ เออผมไม่รู้เรื่องภาษีเรื่องภาษีอะไรอะใครพูดก็ไปถามคนนั้น มันต้องมาถามผมผมไม่รู้ เขาคงเคลียร์เขาเองแล้วพี่ครับไม่มีอะไรแล้วพี่ครับไอ้พวกนั้นก็ทำคอนเทนต์กันไป นะครับไอ้พวกนั้นก็ทำคอนเทนต์กันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนมากันใจ นะครับ ก็ฝากคิดพิจารณาด้วยครับไม่มีนะครับพี่ครับนะ ไม่มีนะครับอืม ไม่มีไม่รู้ครับไม่รู้นะครับเข้าใจคำว่าไม่รู้ไหมครับ เออมันเป็นเรื่องภายในเขาผมไม่ขอเข้าไปก้าวก่าย เออเข้าใจไหมครับผมไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายมันเป็นเรื่องภายในแต่ช่วงนั้นพอตอเขาประกาศ พอตอเขาก็ประกาศแล้วว่าคนทำบัญชีเป็นใครถ้าคนติดตามนี้จะรู้ เออเข้าใจกันด้วยนะครับอยากให้คิดพิจารณา ใครที่พูดเรื่องเรื่องภาษีก็ไปลองถามคนนั้นผมไม่ได้พูดนะผมไม่รู้เรื่องนะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าปัดนะก็เราไม่รู้จริงๆอ่ะ ผมคนตรงๆนะครับเออ นะครับเรื่องกราฟงกราฟิกออกแบบกล่องผมเป็น เรื่องการตลาดเป็น นะครับ แต่ผมไม่เป็นเรื่องบัญชีไม่เก่งเรื่องอ่า entertain เป็น entertain โปรโมชั่นการตลาดอย่างเงี้ยแผนการตลาดเงี้ยพอเป็นเป็น แต่ไม่ได้เก่งเรื่อง บัญชีบัญชีก็จะมีทีมงานบัญชีของเขาทำ ทุกบริษัทนะครับเขาจ้างบัญชีหมดอะครับทุกท่านบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีทีมงานบัญชี ซึ่งเป็นทีมงานบัญชีที่จ้างมันจะมีบริษัทที่ทำบัญชีอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องจ้างบัญชีจ้างบริษัทที่ทำบัญชี นะครับ แค่นั้นเอง โอเคไหมครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะ